ความดีเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ ทุกการกระทำมีค่าถ้าทำด้วยใจบริสุทธิ์ เช้านี้เด็กชายตัวเล็กในหมู่บ้านเก็บขยะข้างทางอย่างเงียบๆ ไม่มีใครบอกไม่มีใครเห็น นอกจากดวงตาเล็กๆของหมาน้อยข้างทาง แต่ความสะอาดของหัวใจดวงน้อยของเขาค่อยๆทำให้โลกใบเล็กดูงดงามขึ้น อีกมุมของหมู่บ้านริมสระเงียบสงบ หญิงสาวนั่งประคองนกน้อยบาดเจ็บ มือเธอสั่นเล็กน้อยแต่หัวใจกลับมั่นคงเธอไม่ได้มีพลังวิเศษ แต่เธอมีเมตตาซึ่งเป็นพลังวิเศษของความเป็นมนุษย์ อีกฟากของถนนลุงผู้มืดบอดไม่รู้ว่าใครจับแขนเขาเดินข้ามถนน แต่เขาสัมผัสได้ถึงความปลอดภัย ในโลกที่ทุกคนเร่งรีบความดีเล็กๆ จากใครบางคนกลับชะลอเวลาให้ช้าลง เด็กหญิงไม่รู้หรอกว่าหมาน้อยตัวนี้เคยผ่านอะไรมาบ้าง เธอแค่อุ้มน้องเข้าอ่างน้ำแล้วพูดว่า เดี๋ยวหนูจะดูแลนะ ความรักไม่ต้องใหญ่โตแค่ให้จากใจจริงก็เพียงพอ เราไม่ต้องเป็นคนดังไม่ต้องรวยไม่ต้องเก่ง แค่ทำความดีด้วยใจสะอาด ไม่รอคำชมไม่รอปาฏิหาริย์ ความดีนั้นจะเป็นแสงที่คุ้มครองเรา และส่องโลกให้สวยขึ้นได้ทุกวัน